โอเคต่อที่ skill passive ต่อไปเลยฮะ
อันนี้นะผมบอกเลยสำหรับสายชำนาญธาตุผมไม่สนใจ
เฮ้ยคุณไม่อ่านเลยเนี่ย
ผมไม่สนใจ
แน่ๆไอ้เบค
แคป
วันนี้เราก็อยู่ในเกม Genshin กับ Impact กันอีกเหมือนเดิมนะครับผม
เกียนอะไรนะ
<laughs> Genshin Impact เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับผมครับผมครับผม
ก็วันนี้ผมอยู่ใน ID ของไอบิ๊กนะเพราะว่าผมจะมาทำคลิปรีวิว Kazuha นะส่วนผมไม่มีตัวก็เลยขอยืม ID มารีวิว
ย่า
เฮ้ยมันดูแบบแปลกๆดีเหมือนกันนะแบบยืม ID มารีวิวอ่ะมันดูโตดีจังเลยอ่ะนะ
เออ <laughs> ดูชอบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เกก็จะมารีวิวตัวละคร Kaedehara Kazuha กันได้แหละนะ
Kaedehara Kazuha ครับผม
นั่นแหละเรียกแบบภาษากูไงภาษากูจะเรียกประมาณนั้นแหละเกกันก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ไปที่เรื่องแรกโอ้ยเห็น stat นี่มึงน่าจะตกใจได้ว่า
โอ้มัน ทำไมชำนาญท่าน้อยจังเลย
อ๋อคือว่าที่คุณยืมผมไปรีวิวนะบอสเป็น Kazuha สาย Main DPS นะฮะ
อ๋อเหรอ ยืมกูยืมถูกคนไปไหน
<laughs>
<laughs> เอาไม่เป็นไรเอาดูตามมาก็ได้โอเคงั้นก็ค่าสถานะเนาะก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่มีอะไรเนาะ
เอ้ยมีดิดูอัตราคีความแรงคีดิเล่น Main DPS ต้องดูนี่อัตราคี65ความแรงคี166
น้อยจังวะ
เยอะนะสำหรับMain DPS เลยนะก็เยอะนะเยอะนะเยอะ
โอ้ โอเคเยอะๆก็ได้เยอะก็ได้โอเคงั้นมาที่อาวุธเลยนะอาวุธนี่ก็
<laughs>
เชี่ยอะไรวะเนี่ย สำหรับอาวุธก็เป็นอาวุธ Battle Pass นั่นแหละฮะคิดว่าน่าจะดีที่
ใช่ครับผม
<laughs> กูว่าไม่ใช่แล้วแปลกๆไอ้ก็ถ้าเล่นเป็น damage ก็จะเป็นดาบอันนี้เนาะดาบคีแต่ว่าจริงๆแล้วผมแนะนำก็จะเป็นดาบอันนี้ที่ผมแนะนำนะผมไม่แนะนำหรอกสายเนี่ยเป็นไม่มีด้วย
<laughs> อ๋อคุณหมายถึงไอ Iron Sting ที่บวกค่าความชำนาญธาตุหรือเปล่า
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้แล้วกันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คือว่าดาบอันนี้ก็แล้วสุดแล้วแต่แล้วกันเนาะดาบแต่ว่าถ้าเล่นเป็นสายแบบว่าอันนี้สายบิงเนาะสาย DPS มันก็จะเป็นอัตราคีแต่ถ้าแบบว่าเป็นสายชำนาญธาตุที่ปกติเขาเล่นกันก็ใส่ดาบนั้นก็ได้เนาะส่วนดาบ5 ดาวนี่ก็มีไหม
เอ้ย อะดาบห้าดาวมีปะล่ะมึงเห็นปะล่ะ
ไม่หมายถึงว่าเขาใส่อันไหนกัน5 ดาวมีไหม
อ๋อก็น่าจะดาบใหม่ในตู้นั่นแหละ
อ๋อโอเคก็
แต่ก็ตู้ก็จะไปนะ
ตู้จะไปแล้วก็คิดว่าถ้าลงคลิปเสร็จก็ตู้น่าจะออกพร้อมกันช้าเลยไหมก็น่าจะเปิดกันไม่ทันเลยทีเดียวเชียว
แต่ถ้าเกิดว่าดูรีวิวนี้นี่ทุกคนอาจจะหันมาอยากได้ Kazuha กันหมดเลยนะแบบว่าโอ้โหแม่งแรงมากเลยนะนี่ผมปั้นแบบสุดยอดมากเลยอะเวล90ดาบเวล90โอ้
อ๋อ
artifact บวกตันทุกอันเลยนะ
โอ้โหดูอวยขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวผมรีวิวเป็น damage ก็ได้ <laughs> แต่ว่าเอ้ยดาบก็ดูเข้ากับตัวมันดีเนี่ยใช่ไหม
อ่า ใช่ไหมคือผมก็ดูเรื่องความเข้ากันของสีแล้วก็โทนด้วยนะแบบว่าโอเคหรือเปล่า
โอ้มัน สุดยอดไปเลยเนี่ยเหมือนกับว่าดาบนี้มันก็มาตั้งแต่แผ่นแรกแล้วแต่เหมือนว่ามาเพื่อรอ Kazuha เลยนะ
ใช่ครับผม
โอเคก็เรื่องอาวุธก็ประมาณนี้เนาะก็ใช้เป็นดาบ
อืม
อันนี้กับดาบสร้างเนาะสำหรับ4ดาวส่วน5ดาวก็สุดแล้วแต่นะมีอันไหนก็ใช้อันนั้น
สุดแล้วแต่บุญแต่กรรมนะฮะมีงบเปิดเท่าไหร่ก็อันนั้นเลย
โอเคมาที่เรื่องต่อไปนะ artifact นะฮะก็ โอเคมันเป็น Gladiator 2นะ สำหรับ
<laughs>
artifact นะฮะก็จะเป็นลม2นะ Gladiator 2เนาะ
ใช่สาย damage ไงบอส Main DPS เรารู้จักเป้า
PTA ก็จะเล่นเป็น2อันนะแต่ว่าถ้าเล่นปกติก็ลบ4แหละอันนี้ข้ามไปก็ได้ <laughs> อยากพูดเฉยๆกูอยากพูดเฉยๆลบ4นะปกตินะแล้วก็ออฟก็จะเป็นดอกไม้ไม่ต้องดูเนาะเป็นออฟนี้ตรงนี้ก็จะเป็นพลัง มันเป็นพลังโจมตีนะพลังโจมตี
พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เลย
พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมูลค่าความเสียหายลมนะฮะเพื่อความแรงในการใช้ skill แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นความแรงคีนะฮะส่วนความแรงคีนี่ก็ต้องเป็นสุดแล้วแต่เนาะว่าแบบว่าอาวุธเราใส่เป็นอะไรเนาะ
ใช่ถ้าเกิดว่าใส่เป็นอาวุธ Battle Pass อย่างที่ผมใส่เนี่ยใส่เป็นความแรงคีมาก็สุดยอดนะเพราะว่าแบบว่าอัตราคีก็จะเพียงพอส่วนความแรงคีก็จะแรงมากเลยนะ
เอาจริงๆนะคุณตรงๆเลยนะ
อือฮึ
ปกติเขาชำนาญท่า3ชิ้นเลยปะ
อันนั้นอ่ะ เรียกว่าเรามาคนละ way กันไงอันนั้นเขาเป็น way แบบว่าสายชำนาญท่าถูกป่ะสายตัว sup แต่ว่าของกูเป็น
อ๋อ
Main DPS ไงมันเลยแบบว่าต้องแบบยัดไปเลยอะไรแรงยัดได้หมดเลย
อ๋อแต่คือจริงๆแล้วไอ้เวที่กูพูดไปเมื่อกี้คือมันมีอยู่จริงใช่ไหมแบบชำนาญท่าสามอะไรเงี้ยพอมีไหม
มีส่วนใหญ่ก็เล่นกันอย่างนั้นแหละเอาชำนาญธาตุเยอะๆจะได้ทำให้เพื่อนเพื่อน
อ๋อ
skill แรงขึ้นก็เดี๋ยวค่อยไปดูที่เรื่อง passive แล้วกันแต่ว่า อันนี้ก็คือผมค่อนข้างภูมิใจกับที่แฟกที่โชว์มากเลย
โอเคโอเคโอเคภูมิใจก็ภูมิใจนะแล้วก็ส่วนออฟรองนะก็ปกติไหมพลังโจมตีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์คีความแรงคีไหมถึงจะเป็นสายไหนก็เถอะเนาะแล้วก็ต้องมีฟื้นฟูด้วยไหมตัวนี้ต้อง
ใช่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 ครับผม ฟื้นฟูไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเล่นสายชำนาญธาตุอาจจะต้องมีฟื้นฟูสักหน่อยเพื่อจะได้ ulti บ่อยๆหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าของผมไม่ต้องครับเล่นอัตราคีกับความแรงคี
อ่า โอเคโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับที่แฝงเนาะ
อืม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 
เออคิดไม่ภูมิใจ
เฮ้ยดูอีกหน่อยก็ได้นะผมภูมิใจนำเสนอมากเลย
พอแล้วพอแล้วโอเค มาที่เรื่องกลุ่มดาวนะฮะก็อันนี้ก็กลุ่มดาวเราก็ไม่ดูเหมือนเดิมนะพี่ก็
ไม่ดูไม่ดูเอ้ยแต่เห็นมีเสียงลือเสียงเราอ้างมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดกลุ่มดาวหกนี่จะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ DPS เลยนะว่าแต่ว่าผมไม่มีปัญญาเปิดอะ
จริงเหรอ ก็ไม่
เนี่ยเราดูเดี๋ยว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 
ดู อะไรของแม่งวะ วันนี้มันเรียกให้กูทำนู่นทำนี่บ่อยวะ ไปใน5 วิหน่อยจะ อยู่ โอ
นี่มันใช้ skill เสร็จมันจะเคลือบดาบไปทาบลมด้วยวะ
้ โอ้
เสียงเป็นเหี้ย
เมื่อกี้ชื่อกูเหรอ
<laughs>
โอ้
โทษโทษลิ้นเปีย
โอเคก็กลุ่มดาวก็ประมาณนี้แหละผมก็ตาม step กลุ่มดาวนะยิ่งกลุ่มดาวเยอะก็ยิ่งเก่งไหมคิดตีง่าย
ใช่ใช่ใช่
ก็ข้ามๆไปเนาะเพราะเราก็มีแต่ C1 พอแล้ว
สี่ศูนย์เราสี่ศูนย์
C0 C0 C1 ด้วยโอเคงั้นก็มาดูที่ skill แล้วผมก็ดูครั้งแรกเนาะก็เดี๋ยวอาจจะไม่ค่อยดูเลยเท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะลองอ่านดู
อืมอืมอืม
skill แรกนะไม่ใช่ skill หรอกเป็นการโจมตีปกตินะสามารถโจมตีได้ต่อเนื่องถึง5ครั้งแล้วก็ชาร์จโจมตีได้เนาะ
ย่า อืมใช่ครับผม
คือปกติตัวละครอื่นอ่ะตีไม่ถึงนะ5ครั้งอ่ะตีไม่ได้นะตีได้
พ่อพ่อมึงอะพ่อมึงอะ <laughs> พ่อมึงอะมึงจะให้เขาแบบว่าตัวละครอื่นต้องกดแต่ skill ตีไม่ได้มือเป็นง่อยอย่างเงี้ยเหรอบ้าเปล่า
ส่วน skill E นะฮะก็ใช้ดาบที่รุนแรงราวกับสายลมที่โหมกระหน่ำในการดูดศัตรูและสิ่งของไปยังตำแหน่งที่กำหนดให้ จะทำให้ศัตรูในขอบเขตลอยขึ้นถ้าคนไหน ก็
นี่มึงจะอ่านดูบรรทัดอะไรปะ
เนี่ยเข้าใจแล้วไง ก็ skill Kazuha นะก็เอาจริงๆผมไม่รู้ว่ามึงพูดได้ไหม
เอาไอ้เหี้ยไม่บอกแต่แรกมึงจะอ่านแต่เพี้ยอะไรเนี่ย
พูดได้ผมพูด
อ่ะโอเคโอเคก็skill E ของ Kazuha นะก็เวลากดใช้ไอ้บอสเราเคยพูดไปแล้วตอนคลิปเปิดกาชาไม่ใช่เหรอวะ
อ๋อเออว่ะเอ้ยแต่ตอนที่เปิดชานี่คุณดูแบบว่าไม่ค่อยละเอียดนะแต่ว่าอันนี้คือคุณไปเล่นมาเรียบร้อยก็น่าจะแบบว่าแน่นไหมข้อมูลแน่นแบบว่า
อ๋อ ใช่ใช่ผมค่อนข้างแน่นเลยแหละ
เล็กๆกระชับอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่คือผมค่อนข้างแบบว่ารู้ทุกซอกทุกมุมของ Kazuha นะว่าแบบว่าสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็เก่งได้ขนาดไหน
อ๋อ มีไฟกี่จุดอะไรอย่างงี้ไม่รู้
เออตลกตลกไอ้เหี้ย Skill E นะฮะก็จะกดใช้ก็จะลอยขึ้นไปบนอากาศหรือจะสามารถกดค้างก็ได้ก็จะชาร์จนานกว่านั้นหน่อยนึง
ครับ
พอลอยเสร็จปุ๊บก็จะทำให้การโจมตีปกติครั้งต่อไปคือมันจะเป็นการโจมตีลงมาจากอากาศถูกไหมก็คือการ air slash
ครับผม
นั่นแหละมันจะสามารถผสมธาตุได้แบบผสมธาตุที่แบบอยู่ที่พื้นได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
อะไรประมาณนั้น
แล้วอ๋อผสมให้มันแรงขึ้นนะ
ใช่ก็คือมันจะมี damage ขึ้นมาหลายตัวเลยเว้ยมันจะมีแบบว่าจังหวะกดเป็น damage ธาตุลมแล้วก็มีสมมติมีธาตุไฟก็จะเป็นธาตุไฟก็เป็นอีกหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็จังหวะขึ้นไปปุ๊บแล้วก็กดตี
โอ้
auto ลงมาปุ๊บมันก็จะเป็น damage ธาตุลมอีกรอบหนึ่งแล้วก็ที่มันกระจายไปอีกรอบหนึ่งกับธาตุไฟหรือว่าธาตุน้ำแข็งก็ได้หรืออะไรก็ได้
โอ้ โอ้ โหเป็นตัวเป็นตาเลยไอ้เหี้ย พูดมากชิบหายเลยว่ะ
<laughs>
ก็ง่ายๆว่า skill E ก็โดดขึ้นไปมีกระจายโดดลงมามีกระจายอะไรประมาณนี้ไหม
ใช่แบบกระโดดแทงกระโดดแทงอะไร
ก็ เออแค่นั้นแหละแล้วก็มาที่ ulti ต่อเลยก็เป็น skill Q นะชื่อ skill ว่า Kazuha Slash นะโอ้โหไอ้เหี้ยมันอวยตัวเองขนาดนั้นเลย
ไม่ได้อวยตัวเองก็แค่ว่ามันเป็นเพลงดาบของมันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อมันสามารถเอาชื่อตัวเองมาตั้งเป็นแบบว่า skill ตัวเองได้เลยอ่ะสมมติเป็นอย่างกูนะก็เป็นว่าแบบบอส slash อะไรอย่างเงี้ยนะมันดูเสียว
โอ้ทุเรศชิบหาย
โอเคส่วน skill นะก็เชิญคุณบิ๊กเลยนะ
ครับผมเวลากดใช้นะก็จะฟันดาบไปรอบหนึ่งก็โบ้งไปก่อนเลยนะเสร็จปุ๊บก็จะเป็นโดมขึ้นมารอบๆไปบัสไอ้ตรงโดมเนี่ยมันจะสามารถระเบิดได้5
ครับผม ครับผม
ครั้ง5 ครั้ง
ห้าครั้งครับ
แล้วก็จังหวะที่เราฟาดดาบออกไปมันสามารถผสมธาตุได้ด้วยนะเป็นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุน้ำแข็งธาตุไฟฟ้าเอ้ยธาตุไฟฟ้า
โอ้ผสมอีกแล้วเหรอ อ่า
ก็สามารถผสมธาตุได้หมดเลยแล้วก็พอผสมธาตุเสร็จปุ๊บไอในวงนั้นมันก็จะเปลี่ยนสีไปบัสมันจะมี
อืม
ถ้าเป็นธาตุน้ำเป็นสีฟ้าถ้าเป็นธาตุไฟเป็นสีแดงถ้าเป็นธาตุน้ำแข็งก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนถ้าเป็นธาตุไฟฟ้าก็เป็นสีม่วงไปบัส
โอ้ยอันนี้ผมไม่รู้นะเรื่องท่าเนี่ยสีนี่ผมไม่รู้เลยนะ
ครับผมนั่นแหละพอมันเปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็มันก็จะเป็นสีนั้นตลอดระยะเวลาของ skill เลยแล้วก็จะระเบิดได้5 ครั้งก็จะเป็น damage ธาตุลมบวกกับธาตุที่มันผสมเข้าไป
อืม เรียกว่าแน่น
แน่นปึ๊ก
เออแต่ถูกหรือเปล่า
ถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าแน่น
<laughs> แน่นก็พอแล้วนะ น้ำเยอะๆเนื้อน้อยๆโอเคแล้วก็มาที่
<laughs>
passive สามอันนะก็
นี่ passive อันนี้เลยก็คือตอนแรกอาจจะสงสัยว่าทำไม skill E Kazuha มันไม่ได้เขียนว่ามีการผสมธาตุหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหม
เออใช่ใช่ผมก็จะถามอยู่ว่าเอามาจากไหนมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นของ passive อันนี้แหละคุณบอสเห็นไหม
อ๋อครับผม
มันมีเขียนว่าเมื่อใช้ skill E เนี่ยมันจะผสมเข้ากับธาตุอะไรก็ได้บอสทำให้การโจมตีพุ่งลงจากอากาศอะบอส
เออ เออ
มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงธาตุด้วยบอสแล้วก็เพิ่มการโจมตีให้กับความเสียหายธาตุที่เกี่ยวข้อง
โอ้
200% ด้วยบอส
โอ้โห
แล้วก็ซึ่งเอฟเฟกต์ดังกล่าวเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นความเสียหายจากการโจมตีพุ่งลงจากอากาศนะบอสซึ่งก็แปลว่าถ้าเกิดอยากให้ไอ้
โอ้
passive ตัวนี้แรงอะบอสเราอัพ
ครับ
skill E เฉยๆมันจะไม่ค่อยแรงนะมันต้องไปอัพ
อ่าครับ
skill ตี auto เพราะว่ามันจะเป็นนับการโจมตีพุ่งลงจากอากาศไปบอส
โอ้เป็นแบบว่าสองต่อเนาะอ่าโอเคโอ้ยเหี้ยแน่นแน่นอยู่นะแน่นอยู่นะคนนี้คนจริงนะคนเนี้ยฟังไว้ฟังไว้เก่งเก่ง <laughs> โอเคอ่ะต่อที่
ใช่ <laughs>
skill passive ต่อไปเลยฮะ
อันนี้นะผมบอกเลยสำหรับสาย ชำนาญธาตุผมไม่สนใจ
เฮ้ยคุณไม่อ่านเลยเหรอเนี่ย
ผมไม่สนใจ
ไม่สนใจกูอ่านเองเลยเหี้ย
<laughs>
เออแล้วเมื่อกี้อยากกระจุย <laughs> กระจาย
กระจุยเลยกระจุยกระจายเลยนะเนี่ย
ไม่ผมเห็นอันนี้ผมเห็นเออคนละหน้าของแต่ละหน่วยของเออ ตอนนี้ก็เห็นไอ้บิ๊กอ่านมาคร่าวๆแล้วก็เหมือนประมาณว่าทำให้การกระจายมันชำนาญธาตุเยอะขึ้นไหมกับธาตุที่เกี่ยวข้องอะไรสักอย่างไงก็ทำให้มันแรงขึ้นนะ
สุดท้ายก็เป็นกูต้องอธิบายถูกไหม
ใช่ใช่
โอเคก็คือว่าเวลา Kazuha สร้างปฏิกิริยาการกระจายนะบอสนะ
ครับ
มัน จะนับความชำนาญธาตุของ Kazuha ว่ามีกี่หน่วยแล้วก็จะเอาค่าความชำนาญธาตุตรงนั้นอ่ะไปเพิ่มความเสียหายธาตุที่เกี่ยวข้องให้กับตัวละครจริงๆทั้งหมด
อืม
0.4% ต่อ
มึงจะตื่นเต้นทำเหี้ยอะไรครับมึงจะตื่นเต้นทำไมเนี่ยมึงพูดดีๆ
ชำนาญธาตุด้วยบอส <laughs> ไม่แบบไฮแบบแค่ตัวอุ้ย Kazuha
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> นั่นแหละมันก็แบบว่ายิ่งชำนาญธาตุมึงเยอะด้วยบอส
ครับ
ไอ้เพื่อนที่มันรอรับ damage อยู่อะบอสมันก็จะได้โบนัสความเสียหายที่เยอะยิ่งขึ้นด้วยบอสเป็นอัตราส่วน
อืม
0.04% ต่อเนื่อง8วินาทีด้วยบอส
อ๋อโอเค
นี่ <laughs> คนนับถือกูหมดอะตอนเนี้ยพี่
โอเคก็มาที่ passive สุดท้ายเลยนะก็อันนี้ก็บิ๊กอันสุดท้ายแล้วผมขอแบบแน่นๆเลยนะ
ครับผมได้ครับผม เอาได้จริงๆใช่ไหม
ได้จริงๆสิไอ้เหี้ย
โอเค
มึงจะเล่นทุกอย่างเลยครับ
ก็ <laughs> โอเคนะครับก็เอานะ
ครับผม
จะทำให้ตัวละครในทีมทุกคนอ่ะลดอัตราการเสียพลังงานจากการวิ่งลง 20% นะวัด
อืม
ซึ่งพรสวรรค์เนี่ยจะไม่สามารถถอน <laughs> ไม่สามารถซ้อนทับกับพรสวรรค์ติดตัวที่เอฟเฟกต์เหมือนกันทุกประการได้ก็เช่นของไคย่าไหมกับ
อ่า
อะไรวะที่มันแบบว่าลดการเสี่ยงพลังงานจากการวิ่งอ่ะก็คือจะทับซ้อนกันไม่ได้คือคุณไม่สามารถใส่ Kazuha แล้วก็ไคย่าหรือตัวอื่นที่เอฟเฟกต์เดียวกันเพื่อลดการเสียพลังงานจากการวิ่งขึ้นแบบ 40% 60% ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เนาะอืม
ได้แค่ 20%
อืมโอเคก็ใช้ได้ใช้ได้โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ skill นะฮะแล้วก็มีตรงนี้ก็เป็น
ส่วนข้อมูลเฉพาะนะฮะจะใส่ด้วยก่อน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว รู้ด้วย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอ้ยเก่งเก่งเก่งแล้ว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 
เอาไปต้องเหรอโทษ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  อ๋อโอเค อันนี้คือคนต้องชมกูแล้วใช่ไหม
ชมแล้วชมแบบโอ้โห
ชื่นใจชื่นใจ
โอเคก็เดี๋ยวเราก็จะไปลอง test กันเลยนะก็เรียกว่าแบบรู้ละเอียดแล้วนะเราก็จะไปตีตัวนี้เลยเหมือนเดิมรู้จัก
รุดการนะฮะเป็นกระสอบทรายประจำช่องเราได้ยังไง
ใช่ก็เดี๋ยวจะไปลองเลย โอเคก็ถึงแล้วนะครับผมแต่เรายังไม่เห็นตัวมันเลยนะอยู่ไหนนะ อุ้ยตามล่าหาเนื้อคู่
เฮ้ย ใช่เนื้อ2ชิ้นเหรอ
ไม่ไม่ไม่เนื้อคู่น่าจะไปถึงอีกแบบนึงนะ
อ่ะ อ๋อหมายถึงแบบไหนอะ
เออใช่ไหมเถอะ
อุ้ยเขินจังเลย
<laughs> พอเลยสัสเอ๊ะเห็นแล้วเราเห็นแล้วนะอยู่แล้วนะก็เออปกติต้องกดค้างใช่ไหมอันนี้ผมไม่เคยได้มา
กดค้างก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมอดเดี่ยวอย่างเงี้ยแนะนำว่าไม่ต้องกดค้างดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดกดค้างมันทำให้ cooldown skill มันนานขึ้น
อ๋อโอเคครับ พี่ใหญ่ตกใจหมดเลยโอ้โห
โอ้ยเดินมาไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงนี้
เออ
โอเคเราต้องป้ายไฟก่อนว่าป้ายไฟก่อนป้ายไฟก่อน
ไปกันนะ
ใช่ใช่มันจะมีการกระจายเกิดขึ้นด้วยว่า
แล้วก็อีปุ๊บ
E ปุ๊บ เฮ้ยไปเอาเตียวโต้ลงมาด้วย
อ๋อแล้วเดี๋ยวต้นมาด้วยเหรอ
เออ
ไปขอไปไป
โอ้เตียของหมดเลยไหนไหนปุ๊บ
เฮ้ยมันหลบได้มันหลบได้ขอลอง อันนี้เหมือนผมมาลองเล่นด้วยแล้วผมยังไม่เคยเล่นเลย
ปุ๊บ ปุ๊บเนี่ย
อุ้ย เฮ้ยก็แรงอยู่นะ
เนี่ย เนี่ย
โอ้อ่ะแล้วถ้าโอ้แล้วถ้าไม่สายชำนาญท่ามันจะแรงเท่านี้ได้ไหม
โอ้คิดว่าก็เห็นเลขธาตุไฟเมื่อกี้ไหมมันขึ้นมา 5,200 ถูกป่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นสายชำนาญธาตุนี่ก็จะเป็นหมื่น
อ๋ออ่ะแต่ว่าธาตุลมจะเบาลงใช่ไหม
ใช่ถ้าลมจะเบาลงแต่นี่คือเล่นแบบว่าให้
อ๋อ
Kazuha ยืนอยู่ในสนามรบนานๆไงบอสเพราะว่าเราแบบว่าเราชอบตัวเขาเนาะเราก็อยากเล่นตัวเขาไม่อยากแบบว่าให้แบบปล่อย
อ่า
skill ลบไม่อยากแบบว่าแค่ปล่อย skill แล้วก็หายหนีหายตายจากไปนะก็แบบ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมจัดการไปเลยนะ
ประมาณนี้ดีกว่า จัดการเลย
เฮ้ยได้ติดแล้วด้วยอ่ะเอ้ย
โอ้โหจัดสักหน่อยดิ
ผมต้องอะไรก่อนไหมผมต้องกระจายธาตุเลย
ไม่ต้องนี่มันมีไฟอยู่ที่พื้นมีไฟอยู่ที่พื้นได้
จริงเหรอจริงเหรอ อุ้ย14,000อุ้ย ไหนไหนกระจาย
นี่แล้วมันจะระเบิดได้5 ครั้งเว้ยระเบิดได้5 ครั้งหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วสองแล้วสองแล้ว
อ๋ออ๋อ อ๋ออุ้ยอย่างงี้มันตายเลยว่ะมันตายยังวะ
สามสามตายตายตายเอาสี่สี่สี่เอา
อู้ สี่ก็ตายแล้วเหรอ
ไม่ใช่สี่ก็ตายแล้วสี่แล้วหมดแล้ว
<laughs> เอา เอา
เออตกลงระเบิดได้แค่สี่ครั้งเองอ่ะ
ไม่มึงมั่วดิ
อ๋อสี่ครั้งไอ้ยมันมีรับนับจังหวะปาดด้วยไงอันนี้อาจจะเป็นแบบอีกรอบหนึ่งนะใช่
อ่าก็เอาประมาณเรียกว่า4-5
อ่า
ครั้งนั้นแล้วแต่ดวง
อืมเอ้ยแต่ถ้าเกิดว่านี่แบบว่าตีแรงมากเลยเนี่ยใช่ไหมมันตีแรงมากเลยนะ
เออใช่ใช่ใช่อ๋อแต่ถ้าเป็นสายชำนาญธาตุก็ จะเป็นแบบว่า E ไม่ต้องบ่อยไหมแบบเอ้ยก็ E บ่อยแต่จะออกมาเล่นน้อยๆไหม
มัน จะแนวแนวเหมือนเวนดี้อะประมาณนั้นไหมแบบว่ามาปล่อย skill ทิ้งแล้วก็ออกมาแบบทำกระจายให้เพื่อนให้ติดเซต artifact ลมเพื่อแบบว่าลดเกราะเขาอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า
อ๋อ โอเคก็เรียกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการรีวิว Kazuha สาย
อ่า
DPS ไหม
อ่าสายที่ผมภูมิใจ
<laughs> ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะสำหรับสายนี้ใช่ไหม
อือฮึอือฮึอือฮึ
โอเคก็จากที่ผมลองดูนะเพราะถือว่าผมก็ test ไปด้วยแหละก็รู้สึกว่ามันก็พอเล่นได้นะจะตีรุนกัน
<laughs> เฮ้ยผมมาเป็นซัดในสไปรัลบีนี่แบบมันมากเลยนะ
<laughs> คุณเอาไปเป็น damage หลักเลยเหรอ
ใช่ damage เลยแบบเป็น DPS อะแล้วก็ตัวอื่นมาช่วยทำกระจายท่าจากอื่นแทนแล้วก็ยืนโป้งป้างโป้งป้างเลยว่าโคตรมันเลยเว้ย
โอ้เออมันอากาศจะเล่นได้แหละก็เรียกว่าแล้วแต่คนเดียวเนาะสมมติถ้าเกิดว่าคนมีตัว damage แรงๆแล้วเอาตัวนี้เป็นตัว sup ก็จะแรงขึ้นไปอีกเนาะหรือว่าจะเล่นตัวนี้เป็น damage ก็ได้เหมือนกัน
ใช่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 
เรียกว่าสองสายนี้ก็มีข้อดีข้อเสีย ต่างกันเนาะก็แล้วแต่ละกัน
ใช่แตกต่างกันแต่คิดว่าสายที่นิยมเล่นกันน่าจะเป็นสายชำนาญธาตุมากกว่านะ
อืมแล้วนี่มึงอะไรมึงขวางโลกไปแบบมึงเล่นสายแล้ว
ในขวางโลกก็สายชำนาญธาตุมันเหมือนตัวปล่อย skill แล้วก็เปลี่ยนตัวถูกไหมเป็นตัว sup อะแต่อยากเล่นตัวมันเยอะๆอะก็เลยเป็น main DPS ให้มันยืนนานๆอะ
อ๋อครับครับครับเข้าใจแล้วอยากแบบได้ยินเสียงยูกิโอนานๆใช่ไหม
ใช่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 เออมึงก็เข้าใจกูนี่หว่าเฮียทำแต่เถียงกูทำเฮียอะไรเนี่ย
โอเคครับครับโอเคก็คลิปรีวิวนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็เป็นเรียกว่าเป็นคลิปสุดท้ายของ
จ้า
patch หนึ่งจุดเฮียอะไรวะ
1.6ไอ้สัตว์ 1.6
1.6 ก่อนที่จะเข้า patch อินาซึมะนะใน 2.0 นะก็เรียกว่าเป็นคลิปสุดท้ายละ
อือฮึ ย่า
โอเคก็คลิปรีวิวนี้ก็เป็นแบบว่ามันเรียกว่าอะไรวะความคิดเห็นส่วนบุคคลเนาะแบบว่าความรู้เป็นความเข้าใจของพวกเราเองนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไปในที่นี้ด้วยนะครับ
ย่า โอ้ยแต่ไม่น่าผิดหรอกเพราะว่าตอนจังหวะแบบอธิบาย skill นี่ผมรู้สึกว่าผมมีความรู้มากเลยนะ
<laughs> เรียกว่าตอนไหนที่ผมพูดอะอาจจะมีผิดบ้างแต่ตอนที่อธิบายนี่ไม่ผิดแน่นอนนะครับตรงนี้
ไม่ผิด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 เลย
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมเพื่อให้เราไปพัฒนาในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ